สวัสดีค่ะ มาอัปเดตราคายางประจำวันนี้วันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก มาดูกันเลยว่าราคายางเท่าไหร่ก่อนจะไปรับชมรับฟังฝากทุกท่านกดติดตามให้หน่อยจ้าไปรับชมรับฟังกันเลยสำหรับราคายางประจำวันนี้น้ำยางสดหน้าหน้าโรงงาน ดี อาร์ ซี ไม่ต่ำกว่า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประจำวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ราคากิโลกรัมละ สี่สิบสามบาท สามสิบ สตางค์ เรามาเช็คกันต่อกับราคากลางเปิดตลาดยางแผ่นดิบคุณภาพดีความชื้นไม่เกิน สามเปอร์เซ็นต์ ราคาอยู่ที่ สี่สิบหกบาท หกสิบเก้า สตางค์ต่อกิโลกรัม ยางแผ่นรมควันชั้นสามไม่อัดก้อนราคาอยู่ที่ สี่สิบเจ็ดบาท สิบเอ็ด สตางค์ต่อกิโลกรัม ถัดมามาต่อกับยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ราคาอยู่ที่ สี่สิบเอ็ดบาท ห้าสิบสอง สตางค์ต่อกิโลกรัมค่ะ ราคาจังหวัดของท่านท้องถิ่นของท่านเป็นอย่างไรสามารถที่จะคอมเมนต์พูดคุยแจ้งข่าวกันได้ โชคดีร่ำรวยทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนเจอกันใหม่วันจันทร์มาอัปเดตกันเลยว่าราคายางจะเป็นอย่างไรยังไงฝากกดติดตามให้ด้วยไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ